คะคุณหญิงยังไม่ข่าวจากนางนวลเหรอคะ ว่านางนวลเนี่ยมันไปไหนเอ่ย เอิมนางนวลเหรอ นางนวลเข้าไปทำงานอยู่ เออเดี๋ยวข้าจะไปเดินเล่นข้างนอกก่อนนะ ได้ค่ะ ไปด้วยกันนะ ได้เลย มาลุกขึ้นมา ค่ะ ไปกับข้านะ ค่ะ อะไรเหรอคะ คุณหญิง เมื่อกี้ข้าเห็นคนร้ายมายืนอะไรตรงนี้นั้น ได้ยินไหม ไอ้คนร้ายโง่ ได้ยินฉันพูดไหมคะ คุณหญิงคะ อะไรเหรอ เขามันไม่ได้ยินเสียงเลย เพราะว่าคนร้ายมันโง่นั้น มันไม่ได้ยินเสียงพูดเลยอะ เออ ก็มันดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นมรณะ มันคือมรณะจริงๆ เพราะว่ามรณะเนี่ยเหมาะสำหรับที่นี่ดีกันเลยนะ อ่ะเฮ้ย เดี๋ยว แกตายนะ <gasps> ไม่นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอได้แล้วเธอ ฉันขอร้อง ต่อยมันให้ได้นะ <gasps> ไม่นะ เขาต่อยกันใหญ่เลย เดี๋ยวไปบอกคุณพี่ก่อน คุณพี่นาตวด คุณพี่นาตวด เอา คุณหญิงมีอะไรหรอ เมื่อกี้คนร้ายมันจะต่อสู้กับ ป้าชินค่ะ ฮะ มันจะต่อสู้กับป้าชินเหรอ ใช่นะสิค่ะเจ้าค่ะ หมายคำว่าอะไรเหรอ ตามไปดูหน่อยเร็ว ฮะ ได้เลยนะคะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยต่อยกันใหญ่เลยอะโอ้โห ต่อยกันใหญ่เลยเหรอ ใช่นะสิค่ะคุณพี่ มันต่อยกันใหญ่เลย เออ ใช่อ่ะ ใช่ อ่า